เราแต่สะพันเองสะพันเมียนเสน่ห์เกียร์นะ
อ่ะ เวฟ110 ไอสีดำนะครับโอ้ โหลดอย่างเตี้ยเลยนะนี่ ส่วนท่อก็เป็นท่อพายย่นของ SR นะครับ คันนี้เตี้ยสุดๆแล้ว แล้วก็ขาตั้งก็โหลดแล้วนะครับโอ้ ขาตั้งโหลด ขาตั้งโหลดแต่ก็จอดเกือบไม่ได้นะครับ โชคก็เป็นของช้างชัยโยตัวแท้เลยนะครับ ไหนดูเจ้าของก่อน ไอ้นุ่มเอ็ง มานั่งรอตั้งนานเอามาทำอะไรโน่นนี่
เอามาใส่หูเยื้องโช้คครับ
ฮะ
เอามาใส่หูเยื้องโช้คครับ
อ้าวยิ่งเยื้องมันก็ยิ่งเตี้ยดิ
ครับ
เอามันเตี้ยอีกได้นี่
ได้ครับ
โอ้ขา ถ้าเตี้ยอีกคิดว่าขาตั้งคงขูดดินเด้อ ขาตั้งคู่ขูดดิน เนาะขาตั้งคู่อาจจะต้องเอาออก อันนี้เตี้ยสุดแล้ว
เดี๋ยวลุงมาตะกี้นี่
อ่ะถ้าอยากลองก็เดี๋ยวจัดให้เนาะ
ครับ
แน่กี่โปรมาให้ตัวเลย <laughs> กินเนี่ยมงกุฎเราชนะนะ
อ๋อครับย้อนครับ กดอยู่หมดแดงนี้
เรียบร้อย โดยการนั่งเรียนของ
ถ้าเล่นได้ไม่ต้องไปไล่
ทดสอบครับทดสอบความเตี้ยหน่อย
มันสู้ไม่ได้นะยิงผมยิงกันไป 3-0มั้ง
โอ้
มันกดเท่าไหร่เราแพ็กไงแพ็กหลัง3 ตัว
โอ้โหความเตี้ยนะครับ
กันได้สบายสบายเลยมันก็ไปไหนไม่รอดเหมือนกันเหรอแต่คนจับ
จังหวะเขายิงอ่ะไอตัวกองหลังก็ต้องวิ่งเขา
นะครับเจ้าของ
ทางโลดมุกอีกัดแกงเลย
ถอยมาเถอะ จอดเลยครับจอดดูความเตี้ยนะครับ เอ้ยทำไมจอดอย่างงี้วะเนี่ยงงตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ขาตั้งโหลดขาตั้งซุปเปอร์โหลดก็ช่วยไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เห็นทำงี้ตกใจนึกว่าเองจะทำล้ม ยกมา กลับไป เองกลับบ้านไปพอแล้วเสร็จแล้ว
เราจะดู
ครับผม ครับสวัสดีครับ เฮ้ยระวังอ่ะระวังไอ้ขาเบรกมันติดดินเนอะเวลาเลี้ยวเนอะ